สวัสดีจ้า ดูคนขี้มึนครับผม ไปดึงอะไรสายมือถือพ่อแต่มันจะขาดนะ ลูกเอ้ย ดูครับ <laughs> อย่าไปดึงสาย ชาร์จ มือถือพ่อมันจะพัง แหมคนขี้มึนนั่นดีนั่นดีดี มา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  ฮะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มหนาวแล้วที่มุกดาหารด้วยจ้า ตอนนี้หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวแล้วครับผม มุกดาหารอากาศเย็นๆครับผมน้องมานาเริ่มหน้าแตกแล้ว ผิวเหี่ยวผิวแห้งเข้าแล้ว อ่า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 ทำอะไรฮะ สวัสดีจ้า เมื่อวานนี้ทำไมทุจ้าทั้งวันวันนี้ทำไมไม่ทุจ้าฮะ จ้า จ้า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  ทุจ้า อะทุจ้าอะทุจ้าทุจ้า เร็ว เยอะมึงดูพี่น้องมึงดู จะไปเดือดร้อนยังกับโน้ตบุ๊กพ่อบัดนี้ มามามาขาดศูนย์ให้พ่อก็อย่าไปเหยียบเด้อ บ่พอใจยังพอจะไปเหยียบโน้ตบุ๊กพ่อนะฮะ ไอ้ลูก มานะ มึงดูพี่น้อง อยู่ดีบ่ว่าดีไปเหยียบยังคอมเฮาบัดนี้ พังหมดหน้ามันนะ มานะ หันมาแม่ หันมาแม่ อืม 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 เฮ้ เฮ้ สงสัยเยี่ยวหรือขี้เมื่อกี้นี่สั่นตัวดืดดืดดืด เสียงแม่ล้างถ้วย แม่ล้างถ้วยอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราก็จะไปสวนกันกินข้าวก่อนเนาะ มันนะมันนะมันนะ มันนะเอ้ย โอ้ยพี่น้องแกไปเดือดร้อนยังกับโน้ตบุ๊กพ่อ ไปเหยียบพิษยังโน้ตบุ๊กพ่อน่ะ แม่มนอันเรียกแม่มนดู แม่มน แม่มนจ้าเออมน มน มนเร็ว มน มน
อะไร
มนเร็ว
อะไร
เมื่อกี้นี่เอิ้นโตมนมาสั่น
อะไรลูก
มนเร็ว มน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพชรเพชรเอาเอาพังหมด มา เอาเรียกพ่อเพชรดูพ่อเพชร พ่อเพชร พี่น้องกำลังอยากเว่าเลยพี่น้อง พ่อเพชร พ่อเพชรเอ้ย พ่อเพชรแก โอ้ยคอมพอแล้วสิห่าง มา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  นั่นนั่นโกเจียดยังจะไปเหยียบคอมพอแล้วเนี่ย ว่าน <laughs> ไอ้พ่อเพชร ดึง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 อะดึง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 อะดึงที่ดึงดึงดึงที่ดึงดึง <laughs> เอาไปดอก มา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 ดูมา อ่ะสำหรับคลิปนี้แล้วก็จะไว้แค่นี้นะจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักครับแพง เอาไว้เจอกับน้องมานาคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า แอะ